20,000 ยูนิตรวม5ปี 100,000 ยูนิต ท่านประธานครับมีข้อกล่าวอ้างมากมายบอกว่ามีบันทึกอยู่ในยุทธศาสตร์ชาติว่าคนไทย 200,000 ครัวเรือนจะต้องมีที่อยู่อาศัยก็เลยคิดโครงการนี้ขึ้นมา ผมคิดว่าถ้าเกิดหาที่อยู่อาศัยให้กับคนไทย 200,000 คนได้แค่บ้านเช่าอย่าเขียนให้เปลืองหมึกในยุทธศาสตร์ชาติเลยครับ และก็บอกว่าจะช่วยชีวิตพี่น้องความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนผู้มีรายได้น้อยก็เลยต้องสร้างมาให้เพื่อเช่า ผมถามว่ากว่าท่านจะสร้างเสร็จแสนยูนิตกว่าจะช่วยคนได้แสนครอบครัวนั่นปาเข้าไปปีอะไรแล้วครับ พี่น้องประชาชนต้องไปประสบพบเจอกับโรคระบาดใหม่แล้วครับ ทำไมไม่เอาโครงการเดิมล่ะครับไอ้ที่มันมีอยู่ที่มันขายไม่ออกเนี่ยถ้าอยากจะช่วยพี่น้องประชาชนจริงเปิดให้เช่าราคาถูกไปเลยได้ช่วยเลยทันทีด้วยซ้ำยังไม่หนำซ้ำครับ แล้วมันตีกลัวโครงการจะไม่ผ่าน ก็เลยบังอาจแอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยการบอกว่าโครงการเคหะสุขประชาเนี่ยทำไปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเป็นโครงการเฉลิมพระเกียรติโดยจะเปิดโครงการ 20,000 หลังทุกๆวันที่ 28 กรกฎาคมซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 เป็นเวลา 5 ปีจนครบ 100,000 หลัง ท่านประธานครับ ต้องทำกันถึงขนาดนั้น กลัวโครงการไม่ผ่าน เพราะมันไม่มีเหตุผลอันไหนที่มันสมเหตุสมผลสมควรที่จะมีการก่อสร้างมากมายขนาดนั้นถึงเป็นแสนยูนิตเลยครับ และที่ซ้ำร้ายไปกว่านั้นนะครับล่าสุดครับ ในงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2566 ครับที่ห้องงบประมาณห้องใหญ่นะครับ ล่าสุดมีส่วนงานในพระองค์เข้ามาชี้แจงในห้องงบประมาณห้องใหญ่ก็ได้ชี้แจงครับไม่เชื่อท่านถามกรรมาธิการสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์ได้เลย ตัวแทนส่วนงานในพระองค์ได้บอกไปแล้วว่าให้เลิกซะโครงการที่มีการห้อยโหนมีการห้อยท้ายอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าไม่เชื่อท่านไปขอชวเลขได้เลย อันนี้คือข้อเท็จจริง และในทุกเหตุผลที่มันไม่สมเหตุสมผลเลยแต่ท่านก็ยังดันทุลังไปต่อครับ คนในการเคหะแห่งชาติเองครับ ไม่พอใจ กังวลใจเป็นอย่างยิ่ง ว่าเรื่องนี้มันไม่ชอบมาพากล จะมาสร้างบ้านอีกแสนกว่ายูนิต ทั้งที่ขณะนั้นเนี่ยบ้านเช่าของพี่น้องประชาชน บ้านที่การเคหะให้พี่น้องประชาชนเช่าเนี่ยยังเหลืออยู่เป็นแสนแสนยูนิตครับท่านประธาน